สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat นะครับ และปรบมือให้กับน้องสาวผม
ถูกยัง
ทุกคนครับนี่คือปรากฏการณ์ใหม่ที่อยากจะพาทุกคนมารู้จักกับน้องๆสาวสวยน่ารักกลุ่มนี้ เพราะว่ามีหนึ่งคนไทยที่ผมเนี่ยเชียร์มาเนิ่นนานนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ดีใจกับเขามาก เพราะว่ามีข่าวที่เขาจะได้เดบิวต์เป็นวงเนี่ยมาหลายรอบมาก และผมหวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่เขาประสบความสำเร็จและไปได้ไกลมากๆเพราะน้องสู้มานานมากนะ
มากตั้ง
นานมากๆนานแบบ
ตั้งแต่อายุ15 10 10กว่าเลย
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับหลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดีนะครับกับน้อง natty นั่นเองคือน้องผ่านรายการประกวดรายการพวกแบบออกแนว Survival อะไรแบบนี้เยอะชื่อรายการ
เออ
16 นะ
อ่า
แล้วก็รายการ Idol School ซึ่งก็เป็นประเด็นร้อนแรงเลยในสมัยนั้นที่น้องประกวดนะครับเพราะว่าน้องเก่งมาก
เก่งมากตัวเต็ง
เก่งแบบ เก่งจนแซงหน้าหลายๆคนจนมันเป็น feel แบบเก่งจนคนหมั่นไส้อะทุกคน feel แบบนั้นเลยมีกระแสก็ไม่ได้ชอบน้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเชียร์น้องไงด้วยความที่แบบเราเป็นสาย
เออเกิน
support คนไทยอะผมอะพูดกับน้องสาวตลอดนะทุกครั้งที่คือน้องสาวผมเป็นคนเปิดให้ดูนะผมก็ว่าผู้หญิงคนนี้อนาคตไปได้ไกลมากนะแต่ต้องไม่ไปคนเดียวอะเพราะไปคนเดียวอะมันต้องออกแรงเยอะมากค่ายต้องดันด้วยแรงที่เยอะมากๆด้วยแล้วน้องจะไปได้ไกลคือต้องไปกับสมาชิกคนอื่นๆก็คือต้องไปเป็นวงเว้ยแล้วอันนี้มันใช้ได้กับในทุกกรณีถ้าเกิดคุณจะไปในสถานที่ที่มันไกลหรือว่าโตได้ไกลๆคุณต้องมีทีมมันต้องช่วยกัน support อะ
อืม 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 support กัน
ไปคนเดียวเนี่ยมันไปได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบไกลมากเท่าไหร่นี่ในความคิดของผมซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันจริงความสามารถของน้องอะต้องแบบมีคนมาช่วยในด้านต่างๆคือน้องเป็นประเภทแบบออราวร้องก็เก่งเสียงก็ดีเต้นก็เก่ง
เต้นก็ เออ
คือมันเก่งทุกอย่างอะแต่ว่า
ภาษาแบบเป๊ะ
ภาษาก็ไปด้วยต้องมีคนแบบมาแชร์พลังร่วมกันน่ะเอาคนที่แบบเก่งในเลเวลที่เท่าๆกันน่ะมาช่วยกันส่งช่วยกันถีบช่วยกันเติบโตและน้องก็ได้เข้าสู่ค่ายใหม่นั่นก็คือ
เออ
S2 Entertainment ก็เป็นค่ายที่ผู้บริหารก็มาจากค่ายดังก็มาร่วมก่อตั้งเป็นค่ายนี้ขึ้นมาแล้วผมคิดว่านี่น่าจะเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายนะนั่นก็คือ
Entertainment
Kiss of Life โอ้ชื่อเท่นะ
อืม Kiss of Life เออ
ชื่อแบบจูบแห่งชีวิต แต่จูบแห่งชีวิตของพวกเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปนะคนแรกคือจูลี่จูลี่เนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงนะเพราะอายุมากสุดเกิดปี 2000 เกิดยัง
<laughs> เกิดไปไกลแล้ว
ตัวเท่าแล้วเด็
<laughs> ตัวกระเถาค่ะยังไม่ว่าจะฉัน
จูลี่นะฮะจูลี่ฮันเนี่ยเขาเกิดที่ฮาวายเกิดที่อเมริกาแล้วก็เคยเป็นเด็กฝึกค่าย
เออ
Black Label มาก่อนด้วยแล้วก็ Swing Entertainment แค่
ก็ YG
Black Label ก็ค่ายของป่าเทสไง
แค่ดี
ได้เครดิตจากตรงนั้นมาก็การันตีได้เลยว่าเด็กคนนี้คือไม่ธรรมดานะครับ
เพราะเด็กฝึก YG Black Label แต่ละคนคือนี่
ตึงมันตึง
เออมันเขาแบบ
นะ สี่คนเนี่ยก่อนที่จะมีการออกเป็นซิงเกิลในค่ายก็มีการดันให้น้องๆได้ทำโปรเจกต์โซโล่ของตัวเองนะครับซึ่งโซโล่เนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องของตัวเองด้วยแหละแล้วก็เป็นการโชว์ความสามารถเพื่อให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยได้รู้จักถึงตัวตนของน้องๆโดยน้องจูลี่เนี่ยก็ได้โชว์ผลงานโซโล่ของตัวเองก็คือเพลง Kitty Cat นะครับทุกคนสามารถมาดูได้ในช่องของน้องนะครับช่อง Kiss of Life เป็นผลงานที่บอกว่า I'm not your kitty cat อะก็ไม่ใช่แบบแมวน้อยของเธอแมวยุ้งยิงอะแบบ
ไม่ใช่แมวน้อย เออ
มันจะมาต่อยคอจะมาแบบจกพุงเนี่ยไม่ได้ไม่ถูกต้อง
เออแมวถึงมันจะน่ารักแต่ว่ามันก็ตบนะ <laughs> อันนั้นหมามันแง่ง
มันสวบนะ แมวก็สวบมันจ้องจะสวบอยู่แล้วคนต่อมาคือนัตตี้สาวสวยที่โตเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวมาก
เป็นสาวแล้วสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อานัญชยา
อานัญชยาสุพุทธิพงศ์นามสกุล
from กรุงเทพมหา
from กรุงเทพมหานครนะครับคือนามสกุลอ่านแล้วโอ้รวยนะเนี่ยน้องนัตตี้นะครับเป็นเด็กที่ผ่านรายการ
รวย
Survival ตั้งแต่ปี 2015 นะรายการ 16 นะครับแล้วก็รายการ Idol School ปี 2017 แล้วน้องก็ได้ออกเดบิวต์ซิงเกิลของตัวเองมาแล้วด้วยหลายๆคนคงจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันดีกับเพลง 19 เป็นเพลงที่โชว์ความแบบน่ารักสดใสของน้องนัตตี้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือ Teddy Bear เราก็สามารถหาฟังได้ใน YouTube ทุกคนไปดูความสามารถได้นะครับแล้วก็คลิปในรายการ Survival ต่างๆเนี่ยอ๋อเดือดทั้งนั้นแนะนำว่าให้ทุกคนลองไปดูนะครับ
เดือด เออใน TikTok ก็มี
ใช่คือน้องไม่เก่งจริงทุกคนดูแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าแบบ
จริง สู้ชีวิตแบบสุด
เป็นเด็กที่สู้คือถ้าเกิดคนที่เจอสถานการณ์เดียวกันกับนัตตี้เนี่ยจะมีสักกี่คนวะที่ยอมสู้ต่ออยู่ที่ประเทศนั้นแล้วก็ยังไม่กลับบ้านแล้วก็พยายามที่จะได้เดบิวต์ให้ได้เนี่ยจะมีกี่คนวะแต่น้องแม่งสู้ต่อมาตั้งกี่ปีก็ไม่รู้อะจนได้เดบิวต์มาปีนี้2023อะคนต่อมาคือน้องเบลเบลเกิดปี 2004 หรือชื่อของน้องก็คือแอนนาเบลซิมชื่อเท่มากแอนนาเบล
เออแอนนาเบล
อันนี้น้องเป็น main vocal นะครับเกิดที่ซีแอตเทิลวอชิงตันอเมริกาเหมือนกันนะครับแล้วก็น้องเคยเป็นเด็กฝึกในค่าย SM Entertainment มาก่อนด้วยนะ
เออ
ค่าย SM เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่การันตีเรื่องของเสียงร้องได้ดีเสียงร้องจะออกโทนหวานๆก็คือเป็นสไตล์ของ
ใช่ใช่
SM นั่นแหละหวานๆแบบจิกจิก
อืม เอ
ที่มันไม่รุนแรงแต่ว่าโหโน้ตได้อะกังวานได้อะคือเป็น
อ กังวานโอ้
character ของ SM แล้วน้องก็เคยได้ร่วมเขียนเนื้อเพลงให้กับศิลปินในวงต่างๆที่เยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็น G-Idle หรือ LE SSERAFIM นั่นเองคือบอกแล้วโปรไฟล์แต่ละคนแม่งตึงแบบตึงมากแล้วก็น้องเบลเนี่ยก็โชว์เพลงโซโล่ของตัวเองนั่นก็คือเพลง Countdown นะครับส่วนน้องนัตตี้ก็อยู่นี่
ตึง ดาว
Sugarcoat แล้วก็ในเพลง Countdown ของน้องเบลเนี่ยก็เล่าถึงเรื่องราวที่เป็นจุดร่วมที่ทำไมสี่สาวถึงได้มารวมตัวกันด้วยและไม่ใช่แค่เพลงของน้องเบลนะครับเพลงอื่นๆของน้องๆก็ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆได้สังเกตเห็นเช่นกันเป็นจุดเชื่อมของทุกเรื่องราวนะครับสู่การรวมตัวของทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นที่มีอยู่ในเนื้อเรื่องโปสเตอร์ใบปลิวมุมกล้องมุมแทนสายตาของตัวละครการแสดงออกในด้านต่างๆของทั้ง4คนนะครับที่มีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองเหมือนดูซีรีส์เลยนะ แล้วก็มาบรรจบกันในเพลงที่รวมตัวของ4สาวคือเพลง Bye Neverland ที่จะเป็นการปรากฏภาพของ4คนออกมานะครับโดยเพลง Bye My Neverland นะครับ <laughs> ต้องมาอ่านในนี้อีกทีหนึ่งนะถึงจะอ่านครบขออภัยด้วยนะครับเป็นเพลงที่เชื่อมทุกเรื่องราวของทั้ง4คนเข้าด้วยกันนะครับและเป็นบทเฉลยของการมาเจอกันที่แทบจะเรียกได้ว่ากระทันหันสุดชีวิตเลยก็ว่าได้หรือเรียกให้ตรงที่สุดก็คือเจอกันแบบอุบัติเหตุนั่นเองจากผู้เริ่มทั้ง2คนนั่นก็คือ natty และจูลี่ที่ทำเอาชาวบ้านรอบข้างเขาแตกตื่นกันนะฮะและเพลง Bye My Neverland นะครับก็มีเนื้อเรื่องที่เชื่อมต่อไปถึงเพลงเดบิวต์ของน้องๆเช่นกันอ่ะขายแค่นี้ก็พอที่เหลือไปดูต่อกันเองนะซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกทุกคนจะมีโซโล่ของแต่ละคนนะ4คน4เพลงแล้วก็มี Bye Neverland เนี่ยอีก1เพลงที่โชว์4คนพร้อมกันนะครับและคนต่อมาก็คือฮานึนฮานึนเป็นน้องเล็กสุดเป็นมักเน่ของวงเลยวอนฮานึนหรือน้องฮานึนเนี่ยอันนี้คือคนเกาหลีใต้แบบแท้ๆเกิดที่เกาหลีใต้ด้วยแล้วน้องก็พูดได้หลายภาษาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีเพลงโซโล่ของน้องเนี่ยก็คือ Play Love นี่คือประวัติพอสังเขปเท่าที่ผมจะสามารถเล่าได้ในคลิปนี้นะครับไม่งั้นมันจะยาวไปมากกว่านี้โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับกับเพลงเดบิวต์ของน้องก็เรียกว่าเป็นเพลง
ไปดูกันเอาเองจ้ะ
showcase แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นเพลง title ของอัลบั้มของน้องด้วยเพลง ไม่ใช่ชูนะ feel นั้นปะ
แบบว่า
feel นั้นปะ คำแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะติดตามเนื้อเรื่องของวง Kiss of Life นะครับในเพลงเดบิวต์ของน้องนะฮะนั่นก็คือเพลง นะวิธีการติดตามเรื่องราวของวงนี้เพื่อเพิ่มความอินนะครับทุกคนสามารถดูเรียงกันได้ตั้งแต่เพลงโซโล่ของน้อง natty นะก็คือ Sugar Coat นะครับแล้วก็ต่อด้วย Countdown นะฮะและต่อด้วย Kitty Cat และต่อด้วย Play Love Game ของ h a n u n Solo นะครับหลังจากนั้นเราก็มาต่อที่ Bye My Neverland นะครับนี่ก็จะเป็นการรวมเรื่องราวของทั้ง4คนแล้วและหลังจากนั้นครับก็จบที่ MV เพลง ได้เลยนี่จะเป็นเรื่องราวของซีรีส์มหากาพย์ที่เล่าเรื่องราวของทั้ง4คนได้แบบชัดเจนแจ่มแจ้งและทุกคนจะเข้าใจทุกเรื่องราวที่เขาต้องการจะสื่อและเนื้อเรื่องของเพลงเนื้อเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของทั้งสาวๆด้วย มันควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ภานุวัฒน์ไม่ได้ทำแบบนี้นะสิ <laughs> มันก็เลยออกมาเป็นแบบ reaction ในคลิปต่อไปนี้อ่ะจะเป็นยังไงลองดู